ระวังระวังพี่จ๋ายระวังนะ
เต็มที่ถ้ามีล้ออาจจะได้
<laughs> ระวังโดดด้วย
<laughs> เอาล้อรถบรรทุกมาอาจจะได้ แต่อย่าเลยรื้อแล้วเดี๋ยว
ว่าแต่เราลงไปต้องลงไปทางนี้นะเนี่ยเผลอๆมีขาหักต้องคลานไป
ได้ได้ได้ไม่เดี๋ยวเราไปรื้อออกประตูหลังมันมีช่องออกอยู่
โหมันมีอีกชั้นหนึ่งนะเนี่ยนี่ชั้นแรกเลย
ไม่ใส่ไม้ก่อนใส่ไม้ก่อน
ครบแล้ว
ผมรู้พวกคุณก็สนุก
ผมมีหน้าที่ ครับ
โหบ้านมันวิวดีเป็นไง
อ่ะใส่แพงเลย
สูงขึ้นไปอีก
เดี๋ยวเราไปรื้อหลังบ้านเดี๋ยวฝากคนไปรื้อหลังบ้านหน่อยแล้วเดี๋ยวผมรื้อไอ้ตรงนี้ทิ้งเลย
อ่ะ
ทิ้งละไม่ทิ้งหลักฐานอ่ะเก็บพั่วไปหน่อย
อ๋อพี่โสดมันทำเป็นไอ้นี่เลยเนี่ยบ้านเป็นบ้านของมันเลยเนี่ยเป็นแต่ละชั้นเลยดูดิแหม
เออเดี๋ยวเข้าไปรื้อไปให้หมดเลย
เป็นจั่วเลยหลังคาเลยบิวเป็นหลังคา
ไหนวะ ทำไมผม ทำไมผมทำไม่ได้วะ คือของไม่พอ
ขาดอะไรอ่ะพี่โสด
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ตะปู ปูไม่พอ
ต้องบิวเบสอ่ะ เอ้ยผมมีตะปูอยู่เดี๋ยวผมใส่ บิวเบสตรงไหนวะ
บันไดไหมเหรอก็พี่โสดบอกผมอ่ะ
ก็ทำไปแล้วไงไอเสาอะ
อันนี้ขาดอะไรครับ
อ๋อมันขึ้นเป็นอีกชั้นไม่ได้แล้วนี่มันสุดแล้ว
ตะปูไม่พอ แล้วทำไงอ่ะ
ล้อรถทรัค เอามาคู่หนึ่งแล้วปีนล้อ ข้ามไปได้แล้วไปดูข้างหลัง
ฝากระโปรงเหรอ
ไม่ล้อใส่กระเป๋าได้ปะ
ล้อต้องใส่กระเป๋าดิ
ใส่เป่าไม่ได้ 100
เออไม่พอ
เหรอ
งั้นก็เดินขึ้นไม่ได้ล้อ
งั้นต้องทำไอ้นี่อีกอันหนึ่งอ่ะอยู่ตรงนี้แล้วก็ทำ ทางเดินขึ้นไปทำทางเดินขึ้นไปอันนี้อันหนึ่งอ่ะ
เอ้ยมันสองชั้นเองอะทำไมไม่ได้วะ
ไม่อันหลังอันบนสุดท้ายมันเป็นแค่หลังคา มันต้องเป็นสังกะสี
อ๋อหลังคา
แม้เราต้องทำอีกอันหนึงอยู่ตรงนี้แล้วเราเดินทำกระไดเดินเอาล้อขึ้นไป ต้องเอารถออก ต้องเลื่อนรถแล้วเดี๋ยวทำ
เลื่อนแล้วนะ
เออเดี๋ยวผมทำไอ้นี่ ทำฝั่งเดียวกันเดี๋ยวจะได้ง่ายๆใจถอยเอานะเออข้างหน้าก็ได้แต่ออกมาจากเหลี่ยมนั้นนะ เฮ้ยไม่ต้องอ่ะเลื่อนไปข้างหน้าเดี๋ยวผมหมุนด้านเอา ปัญหาคือผมเล็งตรงหรือเปล่าก่อน
พอไหม
อ่ะพอแต่ลงมาดูหน่อยว่าผมตอนผมวางอะตรงหรือเปล่า
เฮียรถแม่งไหลวะ
เอาออกไปเลยก็ได้รถอะเฮ้ยจะไม่ได้นะ เดี๋ยวผมกดเดี๋ยวผมจะกด replace เอ้ยเดี๋ยวผมจะกด paste นะแล้วก็จ่ายดูให้หน่อยมันตรงหรือเปล่า
ตรงอะไรอ่ะ
ตรงกับข้างบนอ่ะ
ทางขึ้นนะ
เออ
มันจะขึ้นได้ปะวะ
ก็เนี่ยต้องถ้าตรงกันก็ขึ้นได้แหละ
ลองดูนะ
อ่ะผมดูเงานะขึ้นปะ
ไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรง
ต้องไปทาง
แต่ก็ได้อ่ะไม่ตรงแต่ก็ได้แหละ
โอเคงั้นก็ไป เอ้ยจอบอยู่กับใครอ่ะ
นี่ไง กำลังนี่อยู่
โอเคเดี๋ยวผมหยิบไม้ท่อนสุดท้ายใส่ก่อน
ใส่เดใส่ใส่
ทำบ้านมันนี่แหละครับ
เปล่าครับ
<laughs> ทำบ้านมันนี่แหละ <laughs> ก็ที่พี่อัดบอกไง เออ
เขาว่าง
มีทางลงแล้วฮะ
เซนซาสึเกะ
อ๋อ
ใจเตรียมล้อเลยครับ ล้ออยู่ไหนแล้ววะ อ๋อขึ้นไปแล้ว
นี่ไงขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวผมเอากระเป๋าขึ้นไปก่อน ไม่ต้องก็ได้นะ
อ่ะเชิญ ใครอยากลองเชิญ
ผมเองผมเอง
ไปแล้วไอ้บุ๊กไปแล้วไอ้บุ๊กไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วเหรอ
ไอ้บุ๊กไปแล้ว
ไม่เป็นไรแค่อื้อเฉยๆ
ไม่เป็นไรด้วย
แค่อื้อย่องย่องมานะครับ
ไอ้บุ๊กไปแล้ว พี่ต่อยกำลังจะไปอยู่
ย่องมานะครับย่องมา
อันไหนบอกว่าจะอยู่หรือ ไอ้เหี้ย
เออว่ะต้องอยู่รื้อว่ะเดี๋ยวไปรื้อประตูข้างหลังก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยรื้อ ไม่มันออกประตูหลังได้ออกประตูหลังได้
พี่อาจเอาไอ้นี่ มาให้ถ้าจะมา
มันเข้าอีกอันนึงได้นะพี่สวย
เอาของที่เรือเอาพวกของเรือ
เนี่ย
โอ้ยรื้อตรงไหนก็ได้ตรงเนี้ยกำแพงอ่ะ
อ๋อเข้าได้สบายเลยแต่ไม่รู้ออกไงอ๋อออกก็ทางนี้
ขึ้นเรืออะไรวะ
ออกก็ได้อยู่
ขวาน ขวานเล็กอะไรเงี้ยเออ
พี่โซยถ้าจะเข้ามาเข้าตรงนี้ เดินอย่างเงี้ย เดี๋ยวค่อยเข้าไปผมขอดูตรงนี้ก่อนสำรวจภายนอกก่อน เอ๊ะหวานเจี๊ยบ
เก็บของเรือก่อน
เฮ้ย
โอ้ย ธนูเต็มเลย เฮ้ยแม่งมีอีกชั้นหนึ่งข้างในด้วย
ไม่เป็นไรตอนนี้ใช้ขวานรื้อได้แล้ว เยอะดิพี่
น่าเยอะพี่โอ้โหว่าลังอ่ะ
บ้านแม่งหลังใหญ่เลย เดี๋ยวผมเอาไปรื้อทางก่อนเดี๋ยวผมไปรื้อทำประตูออกหลังก่อน
นี่ตรงนี้มีปืนด้วย
เดี๋ยวผมไปรื้อบันไดตัวเองทิ้งก่อน
อ้าวเจอปืน BS89 แล้วเอาไปใช้ก่อนเลย
ไม่ผมจะไปรื้อเปิดประตูมันก่อนเฮ้ยแฮมวี่ว่ะ
อีกแล้วเหรอ
ไม่สนไม่สน
แอดมินมึงจะขยันสร้างเหี้ยอะไรสองที่วะ
เอ้ยพี่โซยผมเจอเมดด้วย
เมดคืออะไรอ๋อ
นี่ผมมาโดบ้านปืน ทางปืนมันตรงนี้
หรือยังอะ
ผมลงมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเสียงหมี โอ้โห
โอ้ยเคมอบานเลย M79 เต็นท์นี้โอเคจำไว้
ไอ้เหี้ยทำไมผมตัวผมบักวะ โอ๊ย กดออกก่อนดีกว่า
พี่อะพี่ควรที่จะไปรีเน็ตพี่ แค่เสียงยังกระตุกเลย
เดี๋ยว
โอ้ยเทปเต็มเลยครับ
exit ก่อน
เทป หินลับมีด นี่อันนี้คือ อ๋อนี่คือโซนอาหารของมัน มีข้าวด้วยเว้ยโอ้ยไม่เคยเจอเลยมึงเก็บมายังไงวะกูไม่เคยเจอข้าว
กูเจอโคตรเยอะเลยข้าว
โอ้ยมันมีทางเข้าตรงนี้ด้วยครับไม่ต้องกลัวเลยมันมีทางเข้าลับของมันเนี่ยมุดเข้าได้
ฮะ
ไม่ครับหมายถึงว่าข้างในอีกชั้นหนึ่งปีน พี่สวยเอาไอ้นี่ไปรื้อยังอ่ะ
เดี๋ยวผมตอนนี้ผมกำลังจะเข้าบ้านมาผมกำลังจะเข้าไปรื้อบ้านมันแต่ว่าผมต้องเช็คก่อน
ไม่ใช่พี่สวยต้องรื้อจากไอ้นี่นะเพราะว่าประตูเนี่ยมันทำหันมาเห็นไหม ดูประตูดิ เห็นประตูป่ะ
ไม่เห็นครับ
อ้าว
มีเอด้าด้วยครับ
มี VS89 ครับเจอแล้วปืน พี่อาจมีบอกตอนนั้น
มีสวยนี่ยังอะ
ผมกำลังหาทางออกอยู่เนี่ยว่าต้องไปรื้อประตูฝั่งไหน
ฝั่งขวาพี่เข้าไปแล้วเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาแล้วเนี่ยแต่ว่า
บ้านอะอยู่ในบ้านมันอะในบ้านมันจะมีบ้านสังกะสีอยู่อะ บ้านเป็นปูนอะด้านขวาอะ จากทางเข้าเราอะ พี่โซอยู่ไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวขอขึ้นข้างบนหน่อยว่ามองไม่เห็น
ไอ้เชนันโบ
ไม่ผมไม่อยากมันต้องรื้อจากตรงนี้ก่อนอะถ้าจะเข้าไปอะ
เลยว่ะ
เพราะว่ามันทำหันออกมา
เอ้า เอ้าพี่โซอยู่ข้างในนั่นนี่ว่ะพี่โซมันต้องรื้อฝั่งนี้
พี่ต่อย
ฝั่งไหน ฝั่งไหนจ่าย
ขวา ซ้ายพี่เอ้ยซ้ายพี่อะ
ทางนี้
มา มา มาชั้นหนึ่งที่เราเข้าไปอ่ะชั้นแรกอ่ะ
พี่สวยออกมาเลย
ตรงไหนวะ ตรงนี้เหรอ
สวยออกมาก่อน
ออกมาได้ไหม
พี่สวย
เนี่ยตรงเนี้ยได้แล้ว
ออกมาได้ไหมล่ะ
ผมเจอแล้ว
อ่าออกมา
เออแถวนั้นอ่ะ
ใช่ตรงนี้เปล่าวะ
เออมันจะเป็นไม้อ่ะตรงนั้นอ่ะ
ไม่ผมไม่เห็นฝั่งข้างนอกไง
เออ
ผมมีอยู่เม็ดนึงเอ้ยผมมีอยู่อันนึง น่าจะอันนี้วะ
ไม่ใช่บ้าง ไม่เห็นเลยพี่เสร็จแล้วอ่ะ
มันทำสองชั้นเว้ยมันเบิ้ล
พี่สวยดูนะหินรับมีดอ่ะ
คอนเล็กลืมไม่ได้ครับ
ผมมีนะ
มันเบิ้ลด้วยมันเบิ้ลไว้ตรงเนี้ย
อ๋อมันทำมาตรการสองชั้นเหรอพี่สวย
เอาหินและมีดมาเยอะๆพี่อัด
เออ ผมว่าตรงนี้แหละ
ไม่ต้องไม่ต้องครับมีเต็มเลยมีเต็มเลย
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วรื้อตรงนี้เอ้ยเอาเจอทางแล้วเจอทางแล้วเจอทางแล้ว
อ๋อได้ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจอทาง
เดี๋ยวรื้อเอาให้แบบไม่ต้องมุดเลย รื้อให้แบบเดินเข้าเดินออกไปเลย เอาขนาดนั้นเลยเหรอผมว่าแค่รื้อของมันหมดมันก็เลิกเล่นแล้วล่ะ
เดี๋ยว
เออ
เฮ้ยจ่ายบอกว่าดีไม่ดีมันคือคนที่มารื้อบ้านเรา
หรือไม่ก็ หรือไม่ก็เดี๋ยวมันก็มารื้อบ้านเรากลับ
เออ
เดี๋ยวก็เอาเคมอวางบนของมันนะแล้วก็กดตุ้มตุ้มตุ้ม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันสร้างนี่มันสร้างเดี๋ยวเดี๋ยวรื้อ
เดี๋ยวผมเข้าไปสำรวจข้างในแล้วมันออก
ไม่เห็นต้องยิงเลยก็วางไว้เดี๋ยวแม่งก็หายอีกอ่ะ
เออ
อ๋อ
เดี๋ยวผมรื้ออันบนกัน
ผมขึ้นไปเก็บก่อน
นั่งในกองอึ
อ้าวอันสุดท้ายแล้วเดินเข้าได้แล้ว
นี่ตัวล็อกเต็มเลยบ้านนี้ เป็นนี้อุปกรณ์สร้างบ้านหินลับมีด
นี่มันทำสี่ชั้นนะพี่อันไม่ใช่สามชั้นนะ เดี๋ยวทำลายฝั่งนี้ด้วยเอาให้เดินเข้าได้ง่ายๆเลย มันรู้ว่ารูเนี้ยคือจุดอ่อนแม่งแบบการไหลด้านสัตว์
โอ้โหนี่มันอุปกรณ์สร้างบ้านหมดเลยเนี่ยข้างในเนี่ย อันนี้มันนักสร้างนี่หว่า
มึงเอามีดมันมาดิไอ้ขวานมันมาดิ
ได้ครับ ค้อนเล็กได้ใช่ไหมครับเรือ
คนเล็กไม่ได้ต้องขวาน
ไม่ได้ไม่ได้ต้องขวานต้องขวาน บุ๊กจะรื้ออะไรนะ
ยังไม่รู้เลยครับ
จริงๆไม่ต้องรื้อหรอกจริงๆเราเข้าบ้านได้แล้ว เอารถออก
มันมีห้องนี้อยู่ห้องหนึ่ง
แต่ว่ารถต้องรถออกทางนี้ได้แล้วรถออกทางนี้เอ้ยไม่ได้ว่ะแม่งติดกำแพง ถ้าไม่ได้ก็ระเบิดแม่ง
ใช่
รถ เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปรื้อไอ้บันไดตัวเองก่อน
ผมไปรื้อชั้นหนึ่งกัน
เดี๋ยวผมทิ้งขวานไว้ให้เผื่อใครจะไปรื้ออะไร ไม่ใช่ผมมีอีกขวานนึงนี่จ่ายผมทิ้งขวานไว้ให้แล้ว
ใช้ได้เหรอ
ใช้ขวานนั้นได้ขวานนั้นน่ะที่พื้นน่ะใกล้ๆผมเห็นปะ
อ่าโอเค
ขวานนั้นรื้อได้ อยู่หน้าทางเข้ามันอ่ะ เดี๋ยวผมไปรื้อไอ
เออเห็นแล้วค้รับ
บันไดเราก่อน
โหมัน
กำลังจะมืดครับ
ทำสองสามชั้นเลยนะเนี่ย
ไม่รู้
กำลังจะมืดครับเพราะเมื่อกี้เราเช้ามาตลอด
มันทำสองสามชั้นเลยนะเนี่ยพูดถึง
เอ้ยเราเอาล้อไปเก็บแล้วเนาะ
เก็บแล้วครับ
อ่าเดี๋ยวผมถามก่อนเราจะรื้อบ้านเราจะรื้อไอ้ของเราเลยถูกไหม
เลยดิก็เข้าได้แล้วไม่เหรอ
โอเคเข้าได้แล้วผมรื้อนะ แต่มุกแค่รื้อให้ทางมันเชื่อมกันหมดก็พอไม่ต้องรื้อหมด
นี่ไงผมแค่รื้อแค่นี้เอง
นั่นแหละเอาแค่แบบทางเชื่อมกันหมดได้พอ
ไม่ยอมเล่นเหรอไม่ยอมเล่นเหรอ แต่มันทำแบบสองชั้นตลอดเลยนะครับทุกกำแพง อืม ลืมเลยบอลจะมานี่หว่า เชียร์ยูโรก่อน เชียร์ฝรั่งเศส อืมมัน ใครต่อรองนะครับ-10แล้วแต่คนชอบ แต่ผมอยู่รองปอไป รองปอฝรั่งเศส อันนี้ก็ไม่เคยเจอ bear trap เนี่ยมันไปเอามาจากไหนนะ เอาครับ
สรุปแบงค์บ้านแอดมินเสก
มันไปเอามาจากไหนวะเต็มเลย bear trap เรื่องไหนครับ
เราหาทางเอาฮัมวี่มันออกให้ได้ดีกว่า
นี่ออกทางนี้เลย
นี่ไงทำอยู่
อ๋อ
บุ๊ก โอเคไม่เป็นไรอ่ะตรงนี้ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยมัน stay นี่มันรื้อตรงไหนวะ
เปิด night vision เลย มองไม่เห็นเลยเนี่ย
อ๋อนี่ไงรื้อ stair ก่อน
เฮ้ยพี่อย่ารื้อ stair ก่อนรื้อ stair ก่อนพี่ต้องนี่นะ พี่ต้องไปรื้อตั้งแต่
ไม่
รื้อแต่ไอ้นี่ก่อนป่ะ
อ๋อใช่
ถ้าพี่รื้อ stair ก่อน พี่จะขึ้นไปรื้ออย่างอื่นไอ้หัวไม่ได้ป่ะ
เฮ้ย มีพั่วป่ะมีพั่วป่ะพั่วผมรื้อเสาไม่ได้อันเนี้ย
พั่วอยู่ในรถ
โอเค
เอ้ยมีที่ขุดอะที่ขุดนี่ ที่ขุดที่เนี่ย
อะไรก็ได้อะ
มาได้แล้ว
เอาธงลงก่อนเดี๋ยว หยามก่อน
ธนูของผมอันหนึ่ง
มันมีตั้งเยอะไม่เหรอพี่สวย
มันหมดไปแล้ววันนั้นโดนรื้อเราถือว่าบ้านนี้เป็นคนไปรื้อเราแล้วกันเราจะได้รู้สึกว่าสนุกกับการรื้อมัน
อยากรู้มันทำอะไรไว้
แม่งมีพลิกล็อกด้วย
มันทำอะไรไว้ข้างบนเปล่า
เฮ้ยเฮียข้างในแม่งจะมีอีกเหรอ
มีอีกชั้นหนึ่งพี่ไอ้ห้องนั้นน่ะ ไม่รู้รื้อไงเลยต้องระเบิดทิ้ง
ระเบิดไม่ได้เลยไม่มี damage ไล่เกมบ้านนี่ขยันฝนตกจริงๆนะ รื้อบ้านเสร็จแล้วครับไอ้ยรื้อบันไดเสร็จหมดแล้วครับ ไม่เราทำทางเข้าหลังบ้านมาเรียบร้อยแล้ว
ผมว่าแม่งมีแววนะว่าไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งไปเอาเราเนี่ย
อืม
ไอ้เหี้ย ของแม่งคล้ายๆเราเลย
ของแม่งคุ้นๆใช่ไหมพี่
เออใช่
<laughs>
ไม่จริงๆพี่ต้องมาดูไอ้ของแม่งคือคุ้นมาก
ของที่เราแม่งหายไปพวกพยาบาลพวกอะไรอย่างเงี้ยอยู่เนี่ย
เออพวกปืนอะไรเงี้ย
อาหารอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่ามันระเบิดนะ โอ้โหมันของมันเยอะพอ
เนี่ยแม่ง เนี่ย
พอที่มันไม่ต้องมารื้อเราแล้วล่ะ
เนี่ย ไม่ต้อง
ไม่ก็พอมันมาลื้อไงมันมาลื้อเล่นไง แล้วก็มาเอาของแล้วก็ทิ้งไป แบตเตอรี่ charger
เนี่ยเต็นท์เนี่ยของพี่โสยหมดเลยอ่ะ มีชุดเกราะอะไรอย่างเงี้ย
หมวกมีฮะ
แล้วก็ แล้วก็มีหมวกโรอะไรนะของพี่โสยอะโรบินฮูดอ่ะเออ สีแดงสีดำครบหมดเลย หาหาไม่เจอเลยครับ ผมยังหาไม่เจอเลย
บ้านมันก็น่าจะมีลวดป่ะ
อืม
ลองเช็คดิ
เออบ้านมันระเบิดมันเก็บอายุน่าจะอยู่ในห้องนั้นพี่จ่ายผมว่าระเบิดอ่ะเขาไม่เจอเลยเนี่ย พวกระเบิดคลังแสงมันอ่ะ ห้องที่พี่จ่าย
พี่เจอพลาสติกอยู่สองอัน
ห้องที่พี่จ่ายเนี่ย อืม
พับเต็นท์เก็บแม่งให้หมดเลยรื้อแล้วพับเต็นท์แม่งให้หมดเลยเดี๋ยวว่ารื้อจากเต็นท์บนก่อน
ผมว่าน่าจะอยู่ตรงพี่จ่ายห้องนั้นน่ะ
เนี่ยเอาจริงๆนะไอ้เหี้ย
อ๋อ
อ๋อมีถังน้ำอยู่เมื่อกี้เอาวางไว้ เนี่ยของอ่ะแม่งคือแบบเหมือน ที่ผมเก็บเอาไว้เลยอ่ะมายังไงแม่งอย่างนั้นเลยอ่ะ เออมายังไงแม่งอย่างนั้นเลยอ่ะไอ้เหี้ยแม่งมีเก็บหนังสือด้วยว่ะ
แล้วกันอ่านไง
บ้านนี้ทำประตูไว้ด้วยเหรอเนี่ย
เนี่ยของในรถมันอะแม่งเหมือนของเราเลยอะไอ้เหี้ย
เดี๋ยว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 ไป หรือเต็นท์แม่งกันดีกว่า
เออ เหมือนเราของเราก็เยอะนะเอาจริงๆของเราก็ ไม่ เรายังมารื้อบ้านมาเลยแล้วเราจะมาเอาของมาอยู่เลย เออ ใช่ เนี่ยมีระเบิดไอ้M79ไม่มีมีแต่ระเบิด ใช่มีลูก M79 อยู่
ผมว่าน่าจะอยู่ในห้างอยู่ในห้องอ่ะพี่จ๋ายนะ
ใช
ไอเนี่ยเออพวกของอาวุธมัน
่ มีลูก M79 ที่เหลืออยู่อะ
ปืนแม่งไม่มีแบบผมหาอยู่ในระเบิดเนี่ย ไม่มีนะครับ มีแต่ปืนแบบพวกปุ๋ย
คือถ้าอย่างเงี้ยก็พอเข้าใจแล้วว่า ในบ้านเราอ่ะมันเข้ามาไม่ได้แล้วล่ะตอนเนี้ย แต่ว่าข้างนอกมันเข้าได้ เออข้างนอกก็ไว้โง่ๆอะ ก็เนี่ยก็โดนเรานี่อยู่ดีอ่ะ <laughs> นี่อยู่ดีอ่ะ มันมีทางลงอ่ะ เออใช่
ทำไมมันกล่าวว่าเก็บหนังสือไว้ทำรออีเวนต์แน่เลยวะไอ้บ้าเนี่ย
เออใช่มันมีอีเวนต์อยู่ M79 กู ต้องไปนั่งหา M79 ใหม่อีก เออ แถว
หมอกพิษแบบ
เออใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่แถวแถวไอ้นี่ ไอ้บังเกอร์ใช่
อันไอ้เมืองล่างสุดอะ แต่วันนั้นเมืองล่างสุดเราก็ได้มาเยอะนะ
เออก็มันเอาไปหมดเลย เออมันเอาไปหมดเลย
สี่ห้ากระบอกอะ
อืมรื้อของมันลงพื้นหมดเลยนะ เอามีพวก M4 มีพวกปืน M4
ใส่รถบรรทุกกลับไปก่อนก็ได้ ถ้าไอแต่ว่าไอ้รถฮัมวี่เราจะเอาออกประตูนั้นได้จริงเปล่าวะ
ตื่นแล้ว
มีแล้วมีแล้ว